ให้คุณชมชิดชัดเต็มตา ชัดทุกเสียงกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดซี้ดที่ให้คุณใกล้ชิดแบบ Exclusive เพียง ยี่สิบ คน ฟังรายละเอียดชัดๆ ได้ทุกช่วงดีเจที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ไวมันพันใหม่
กลับเข้าสู่รายการ
เขย่งก้าวกระโดด
กระโดดใช้ชีวิตกันต่อกับพวกเราทั้งสามคนเหมือนเช่นเคยครับมาถึงช่วงของดีเจอ้นแล้ว
ครับ
ออกสนามวันนี้ครับไม่ต้องบอกผมเลย
ทำไมอ่ะ
ว่าจะให้ผมไปไหน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ผมไปมาแล้ว
เฮ้ยคุณพร้อมเลยเหรอ
ผมพร้อมมากๆ
อ๋อคุณไปมาแล้ว
ใช่
คุณพร้อมสุดๆ
ถูกต้อง
ไปไหนบอกให้โลกรู้สิ
ผมไปงานนี้มาครับ Thailand Comic Con สองพันสิบสี่
ครับ
งานนี้นี่ถือว่าศูนย์รวมทุกอย่างทุกความบันเทิงนะครับเรียกว่ามีทั้งแอนิเมชันการ์ตูน
ครับผม ฮะ โอ้โห
เกมภาพยนตร์หรือแม้แต่คอสเพลย์ครับมีครบทุกอย่าง
แม่ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ความยิ่งใหญ่ผมว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
เรื่องคอสเพลย์ใช่ไหม
เออเรื่องความยิ่งใหญ่เนี่ยแหละ
อ๋อครับผม
ลองไปดูแล้วกันว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ออกสนามวันนี้นะครับอ้นพามาเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับกับมหกรรมที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองไทยและยิ่งใหญ่มากๆนะครับกับ Thailand Comic Con สองพันสิบสี่ มหกรรมที่รวมทุกความบันเทิงนะฮะไว้ในงานเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันมวยปล้ำคอนเสิร์ตหรือว่าคอสเพลย์นะครับทั้งหมดนี้อยู่ในงานเดียวกันหมดเลยจะเป็นยังไงไปชมเลยครับ และแน่นอนนะครับมหกรรมความบันเทิงครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะถ้าเกิดขาดพ่องานของเรานะครับพี่เอกนั่นเองนะฮะสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ โอ้โหครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วย
ครับ ใช่ครับผม
ถามมาดีกว่าวัตถุประสงค์นะฮะของการจัดงานครั้งนี้คืออะไรครับพี่
ครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นแฟน
อืม
Comic Con
ครับ
แล้วก็เดินทางไปทั่วโลกแล้วมันมาจากเบื้องลึกของหัวใจแล้วเอ้ยทำไมเมืองไทยเนี่ยไม่ได้มีงานอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วถ้าเราดูเรื่องของงานที่มีการจัดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ์ตูน
ครับ
นะครับงานขายหนังสือนะครับงานเกมหรือว่างานหนังก็ดี
อืม ครับ
มันเป็นการแยกกันจัดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
Comic Con คือการรวมคอนเทนต์รวมเนื้อเรื่องทุกอย่างให้ไปอยู่ในงานงานเดียวกัน
อืม ครับ
วัตถุประสงค์ตรงนี้คือการรวมแหละแน่นอนหนึ่งนะครับสองเราก็หวังว่าการที่รวมคอนเทนต์เข้าด้วยกันเนี่ยจะมีการต่อยอดในภาคธุรกิจทั้งสองทางเลยครับต่างชาติมาลงทุนในบ้านเราถ้าบ้านเรามีคอนเทนต์ดีๆก็อาจจะมีการ
อืม ครับ
export
ครับ
นะครับ
อืม
นะครับหลายๆคนทุกคนเรียกว่าอึ้งหมดเลย
อืม
โอ้โหนี่คือตลาดเมืองไทยเหรอเนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
และตอนนี้นะครับอ้นมาอยู่บูธของ Star Wars นะฮะอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่มีแฟนๆติดตามมากที่สุดเลยนะฮะเรื่องหนึ่งนะครับและผมอยู่กับตัวนี้เลยนะฮะเป็นโมเดลที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะโอ้โห Darth Vader โอ้โหตัวจริงสูงเหมือนกันนะฮะเนี่ย และตอนนี้นะครับไฮไลท์ของเรานะฮะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของงานนี้เลยนะครับกับสาวๆวง Kamen Rider Girls นะฮะที่ import ตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับเธอนะฮะถูกสรรสร้างขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าครบรอบ สี่สิบ ปีของไอ้มดแดงนั่นเองนะครับมีได้รับอิทธิพลนะฮะมาจากไอ้มดแดงโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ character แล้วก็เสื้อผ้าการแต่งกาย แต่บวกไปด้วยความเซ็กซี่ขึ้นมาอีกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่จะได้เข้ามา meet and greet ที่นี่นะครับมีแค่ สองร้อย คนเท่านั้นนะครับพิเศษสุดๆเลยนะฮะ กำลังจะขึ้นมาแล้ว ไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
デーモンの吉住絵里香です。よろしくお願いします。わあ、ฟังดูมีพลังอ่ะ
อ้นก็ไป comic ใช่ไหม
อืม
เราย้อนกลับไปหน่อยแล้วกันผมว่าเป็นซีรีส์ยอดมนุษย์เรื่องแรกๆของประเทศไทยที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้
ครับ
รู้จักไหมไอ้มดแดง
ไอ้มดแดง
อ่าทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงเนี่ยจริงๆเนี่ยคือคนไทยเข้าใจผิดนะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ย ตัวฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่คาเมนไรเดอร์เนี่ยไม่ใช่มดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นตั๊กแตน
นะ
อื ม
จริงๆตัวแรกที่เขาสร้างมาเนี่ยนั่นคือตั๊กแตน
อืม
นะครับเราคนไทยอาจจะไปมองเอ้ยมันเหมือนมดมั้งอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ถ้าสังเกตดูดีนะฮะดวงตาของมันเนี่ยนะฮะก็เลียนแบบมาจากแมลงนั่นเองแต่ว่าแต่ละตัวแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนแปลงกันไปตัวแรกเนี่ยเขาตั้งมาว่าเป็นตั๊กแตน
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นก็มีเป็นแบบด้วงบ้างหรืออะไรบ้างแต่ก็มีบางตัวนะครับที่อย่างเช่นอเมซอนถ้าใครจำได้จะเป็นแบบเหมือนคนป่าหน่อยๆมา
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้มาเป็นแมลง
อืม
เออมาจากอเมซอนก็แล้วแต่เนื้อเรื่องกันไป
อืม ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆอย่างชื่อจริงๆเนี่ยบ้านเราเรียกไอ้มดแดง
อืม
จริงๆมันคือคาเมนไรเดอร์
นะ
หรือว่าถ้าเรียกแบบยุโรปอินเตอร์หน่อยก็มาสไรเดอร์
ครับ Mask Rider
นะหรือว่าใส่หน้ากากนั่นเอง
อ่านะแบบยอดมนุษย์ใส่หน้ากากอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นจงจำไว้ว่าไอ้มดแดงไม่ใช่มดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้จะให้เปลี่ยนฮะว่าไปเรียกไอ้ตั๊กแตนหรือไอ้แมลงคงไม่เท่เท่าไอ้มดแดงแล้วฮะ
และตอนนี้นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะฮะว่าอยู่กับนี่คุณซาวาชินนะครับที่ต้องบอกเลยว่าโด่งดังที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะในเรื่องของการแต่งหน้ามากๆนะครับที่เห็นเธอปิดปากอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าไม่มีใครเคยเห็นหน้าที่แท้จริงของเธอนะฮะว่าเป็นยังไง ซึ่งปกติในชีวิตประจำวันนี้เธอเธอแต่งหน้าครึ่งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นคนที่แต่งหน้าเหมือนกับดาราหรือว่าหลากหลายศิลปินนะฮะที่เธอต้องการได้ด้วย วันนี้จะมีการดูนะฮะว่าเธอจะแต่งหน้าเหมือนใคร
สตาฟของเราหน้าตาแบบนี้นะคะขาวๆน่ารักน่ารัก
はい、こちらのモノマネメイクをしたいと思います。
และนี่คือตัวจริงค่ะ จะแต่งให้เหมือนกับคนนี้
西野カナさん。
ขอเชิญคุณนิชิโนะคานะตัวสำรอง โชว์ตัวใกล้ๆเลยค่ะ ชมได้นะคะว่าน่ารักขนาดไหนนะคะ
สวัสดีครับ โอ้โห นี่แต่งตัวเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
โกไคเลสครับ
โกไคเลส อาวุธของคุณคืออะไรครับ
เป็นโกไคซอสกับโกไคกันครับ
นี่ โอ้โห มีพลังด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา แปลงร่างได้ด้วยใช่ไหม
ชุดสไปเดอร์แมนนะครับจะมีไล่ตั้งแต่ภาคแรกจนถึง
ครับ
Amazing สองนะครับ
โอ้
เดี๋ยวจะมีขบวนพาเหรดของสไปเดอร์แมนเราติดตามดูนะครับผม
แต่เป็นขบวนการแปลงร่างคือในตอนเด็กๆ เราฝันว่าเราอยากแปลงร่างเหมือนพวกเขา เราพอโตขึ้นมาเราก็เลยอ่ะทำชุดกันแล้วก็ใครอยากเป็นสีอะไรก็เป็นกันเลย ตามความฝันของเราเด็กๆเอาเด็กๆอย่างนั้นนะคะ
แต่งเป็นไรเดนครับผมจาก Metal Gear Solid ครับผม
วินเทอร์โซเยอร์ครับผม จากกัปตันอเมริกาภาคสองครับ
คอสเพลย์มีเสน่ห์ยังไงครับทำไมถึงชอบ
มันเป็นการแสดงตัวตนของตัวเองครับ ถ้าเกิดเราไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้เราก็เพียงแค่ว่าเราซื้อชุดมาให้เหมือน
ครับ เออ
เราคิดว่าตัวเองเป็น
นี่
เรามีความสุขก็พอ
อ่า
เราไม่ได้ทำให้ใครใครเดือดร้อนเขา
อ่าโอ้โห สุดยอดมาก
และในช่วงโลกอนาคตวันนี้คุณลองคิดดูครับ ถ้าเกิดว่าตู้เย็นเครื่องซักผ้า หรือเตาอบสามารถแชทคุยกับคุณได้ อะไรมันจะเกิดขึ้น นวัตกรรมใหม่นะครับจากค่าย แอล จี ที่จะให้ตู้เย็นเครื่องซักผ้า หรือว่าเตาอบเนี่ยสามารถแชทคุยกับคุณนะฮะได้เหมือนคนจริงๆ ผ่านโปรแกรม ไลน์ โดยทำงานผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Home Chat ผ่านสมาร์ทโฟนของคุณนะครับเรียกได้ว่าง่ายสุดๆ คุณสามารถสั่งได้เลยครับอ่ะอย่างตู้เย็นครับ ถามได้ว่าน้ำในตู้เย็นเหลือกี่ขวดอ่าหรือจะเป็นเตาอบครับ สามารถถามได้ว่าอีกนานไหมกว่าจะอบเสร็จ หรือจะเป็นเครื่องซักผ้า สามารถสั่งได้เลย ให้ซักตอนนี้กลับมาจะได้ตากผ้าได้ทันเวลาตามที่คุณต้องการพอดี หรือว่าเจ๋งไปกว่านั้นครับ สามารถสั่งตู้เย็นของคุณเนี่ยให้ถ่ายภาพในตู้เย็น ส่งมาให้คุณดูได้เลย โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง และตอนนี้ก็มีใช้งานแล้วนะครับที่เกาหลีนั่นเองครับ ส่วนประเทศไทยฮะ <laughs> เราคงต้องรอกันต่อไปนะฮะ ว่าเมื่อไหร่จะมีให้ใช้กันแบบนี้ แต่ที่แน่ๆครับ ถ้าเกิดมีนะฮะ ผมว่าความสนุกมันจะเกิดขึ้นแน่นอน สมมุติเราเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วมีเพื่อนถามว่า เฮ้ย แชทอยู่กับใครอ่ะ ตอบไปเลยดังๆฮะ แชทอยู่กับเครื่องซักผ้า
ช่วงหน้าพบกับตัวจริงของศิลปินเพื่อชีวิตแห่งชาติ แอดยืนยงโอภากุล ติดตามได้ในเขย่งก้าวกระโดด
One nil and the crowd goes wild. Son, I got fish.